นี้จะเป็นพิธีกรในลงดอยขึ้นดอย
แล้วตอนนี้นะคะ เรามีเพื่อนๆด้วยกันประมาณ สี่สิบ คนที่จะขึ้นรถแดงไปกับเรา ตอนนี้ตีสี่ครึ่งเราอยู่ที่หน้ามอ ซึ่งเรากำลังจะต้องไปขึ้นรถ เราต้องขอข้ามถนนก่อนแป๊บนึง
บนบ่อยบ่อยจนบนดอยละ
นี่เรา เรา จะบนจอดบนจอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะพลอย
คนเต็มเลยค่ะทุกคนตอนนี้
ก็เมื่อกี้ตอนที่
เราจะไปดูเสลี่ยงอุ้ย
แสงอยู่นี้แสงอยู่นี้เวลาเดินเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้
นี่ค่ะ เราจะกำลังจะรอดูเสลี่ยงของคณะวิศวะค่ะ
จริง เมื่อกี้พี่ผ่านมาแล้วพี่รู้สึกว่าเขาจิ้น
เมื่อกี้เขาแบบ
ทำไมกูไม่ถ่ายแนวนอนนะแนวตั้ง
เขา
สวัสดีค่ะ
กันนะคะ
ฮะ
เหนื่อย
เหมือนเพื่อนรักข้าเหนื่อยว่ะเอง
เขาก็เหนื่อยเออกลับไปแซวชาวบ้านน่าจะสนุกกว่าปะ
คือการที่เราอยู่บนรถเราเราอยู่บนรถแดงอ่ะแล้วแบบมันไม่มีใครเห็นเราอ่ะพลอยเข้าใจปะ
เราโบกมืออย่างเดียวจะสนุกนะ
ทำไมรองเท้าไอ้พลอยดูแบบ
น่ารักไหมของโมจิไป
ศูนย์จุดห้าศูนย์จุดห้า
ปะ ไปว่าวันนี้
กูถ่ายไว้ก่อนเผื่อฟุตฟุตไม่พอ
กูว่าฟุตน่าจะสิบกว่านาทีแล้วตอนเนี้ย
พลอยผู้ซึ่งนับถือศาสนาคริสต์ด้วยสวยไหม
ทุกคนดูค่ะวิ
ถ่ายรูปไปกันหนึ่งของเราอ๋ออุ้ยเลยเราจะพาทุกคนมาทัวร์วัดด้วยกันก็คือ ดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุปผาชาติรวนงามป่า งามล้ำค่านครเฮ้ยอยากถ่ายรูปเลยอ่ะ
รองเท้าหายอ๋ออยู่นู่น <laughs> ตกใจอ่ะคือนึกว่ามันเกลี้ยงเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมเขาจัดรองเท้าเป็นระเบียบมากเลย
เฮ้ยน่ารักมาก
จริงกายตั้งรองเท้าแบบ iconic อะ
ไอคอนิกของ จริง
You so iconic
ฮาเลลูยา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 
ก็ตอนนี้เป็นเวลาที่แบบชาวชาววิทย์ว่าจะเริ่มลงเลยแล้ว
ใกล้ละ
นี่กูตัดลง Netflix ป่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปอยู่เจอกันที่โม
ยาวมากเลยอะ สามชั่วโมงเป็นซีซั่นพูดไปเรื่อยแล้วไม่ได้กดอัดอ่ะเอาใหม่ทุกคน คือจะบอกว่าตอนปีหนึ่งอะตอนปีหนึ่งที่เราไป
เอาขึ้นแล้วเหรอ อืม
อันนี้ถามลงแล้วเหรอหนูถามขึ้นแล้วเหรอ
เบอร์เขารับคำถาม
เพื่อนต้องตอบยังไงวะ เอางี้ก็คือตอนที่เราเป็น
เอานี่ไงเอาอีกการกับอีเฟิร์นนะอ๋อทำไม
เฟิร์นไม่ได้เราทำตัวไอ้นั่นไม่ได้เราเป็น
เฟิร์นทำไมอันนี้มันขึ้นมาไม่ได้เลยนะลงไป
เอาแล้วเมื่อกี้มันเลยจะพูด
เออมึงอัดนานแล้วไม่ได้พูดเลย
ตื่นเต้นยันหมายันแมวยันหนูยัน
น่ารักเลยล่ะน่ารักเลยล่ะ
ก็อย่าลืมติดตาม
แทบน่ารักเลยล่ะ
พลอยพรินพลอยพริน
แทบน่ารักเลยล่ะ
พลอยมึงมันใส่แบดมึงไม่ชอบเขาอยู่แล้วไป
เอาเหรอ
ไปเรารีบเดินลงแล้วเดี๋ยว
แต่เมื่อกี้กูมองเขาเหมือนแบบเจ้าที่ไอ้นะเออรีบเริ่มรีบเดินลง
เรารีบเดินลงแล้วเดี๋ยวเรารีบเดินลงแล้วเดี๋ยวเราเป็นลม เดี๋ยวเดี๋ยวสะดุดขากางเกงจริงนะเนี่ยกูเรายังไม่เล่าเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมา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 จูจูไม่ตอบคำถามถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อย
จะหลุดอุ้ย
ฝันร้ายฝันร้ายแบบอินโดเพื่อนด่าถ่ายเลยนักหนาวะ
นี่อะไรอ่ะ
ลง Netflix ไง
อ๋อสารคดีเหรอ
เอออุ้ย อะไรขูดเนี่ยอะไรขูด ตูด
หล่อจัง
เอาเงียบเลย
เบื่อจะฟังเพลงรักโดยไม่มีคนรักอยากจะฟังเพลงรัก
เฮ้ยมุมนี้น่ารักคือพลอย
ไอ
ยอสิเดอ่ะและนี่โอ้ยแดดมาแล้วโอ้
ได้เดินโอ้ไม่กูว่ามันแรงกูว่ามันแรงไปมึง
ย และนี่จะเป็นช่วงเวลาของการลงดอยของเราแล้วเราจะเริ่มลงดอยแล้วนะเวลานี้กี่โมงพลอย
การลังได้ ปีสี่ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบเป๊ะเลยค่ะทุกคน
เจ็ดโมงห้าสิบคุณคาดว่าเราจะลงดอยลงดอยกันถึงกี่โมง
รุ่ง ลงดอยเออสักประมาณอุ้ย sorry
โอ้
ครึ่งชั่วโมงแฟนมึงมาส่งไลน์ของกูอีกละ
sorry ครึ่งชั่วโมงมึงบ้าปะ กายหายกายอยู่ไหนอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อย
เลิศไหมล่ะ
What the
อะไรวะ
so เราเราคิดว่า
ไอ้เหี้ยเหนื่อยวะ
ไม่มี
นี่น่าจะกลิ้งอ่ะ เมื่อไหร่จะถึงวะ
เหนื่อยแล้วอะพอได้ไหมขึ้นรถแดงเลย ก็เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะ ก็ว่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เลยเหรอ
สองถึงสาม
สองเลยเหรอมึงเฮ้ยแล้วกูถ่าย
คิดว่าเราน่าจะตอนนี้ถ้าตีว่าแปดโมงเราก็คิดว่าน่าจะเป็นในช่วงเวลาของ แวะถ่ายกับป่าไหมถ้าเหนื่อยก็แวะถ่ายกับป่าเนาะ
ไกลวะ
ประมาณสิบเอ็ดก็น่าจะถึง
เออประมาณสิบเอ็ดก็น่าจะ
เรื่องเดี๋ยวหน้าเราขลังมาก
ขลังจริงจะไม่ได้เจอในรั้วอีกละหลังจากปีอุ้ยทั้งขลังทั้งเก่าอยากไปทำให้มันใหม่ก่อน
คลังหรือเก่า
ไอ้พลอยมา
สี่ทุกคณะเลย
เมื่อคือตอนนี้มีสองคณะที่ขึ้นไปคือวิทย์วะกับรัฐศาสตร์ปะ เดี๋ยวรัฐศาสตร์จะขึ้นแล้วปะ
หรอ
นี่ไงรัฐศาสตร์เตรียมขึ้นแล้ว
อุ้ยชันอยู่นะ อันนี้รัฐศาสตร์เหรอ
ใช่
อุ้ยมาเป็นกองเลยอ่ะ
โหเรียก
ขอขอขอ
เฮ้ยมึงไอ้พลอยมาเชือกรองเท้าแป๊บหนึ่ง ลำบากอ่ะ
ด้วยเพราะกูเป็นอยู่กับมึงคือลำบาก
ใช่ใช่ โอ้ดีเหมือนกันนะ มัดกูมัดอีเจนด้วยบลูทูธ
แต่ทุกคนก็คือต้องหยุด
อ่าทุกคนไปต่อ ได้ let's go อุ้ยมึงแบบ
Let's go น่ารักอ่ะ
แสงสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยไอ้เสื้อขาวน่ารักจริงแต่มันสวยกว่า เฮ้ยมาพี่มาพี่มาโอ้โหพูดดังมาก สนุกนะสนุกนะ
กายโบกมือดีกาย
กูเดินมากี่กิโลละ
เศรษฐศาสตร์สีชมพูค่ะก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินสวนเศรษฐศาสตร์ซึ่งเมื่อกี้เราเดินสวนดูมันจะมีความชมพูมาก
อันนี้มันครึ่ง
อ่าชมพู
มึงมึงจบคอร์สรัฐที่ไหนหรืออะไรยังไง
รีวิโอซ่า เฮ้ย กูขอรัดไป
ใช่ เพื่อนแวะเอากระป๋องเนสอะไรนะเนสเล่
พี่เอามาสองกระป๋องแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาถึง หกร้อย เมตรสุดท้ายกันแล้ว
หกร้อยแล้วเฮ้ย กูต้องหายปะหายปะ
คือขาแบบ
คือไม่ไหวแล้ว
พิการชั่วขณะ
คือไม่ไหวคือจะบอกว่าเราเราแวะพักแบบทุก
ถี่มาก
ทุกทุกครั้งที่มีโอกาส
โอกาส ไปด้วยดี รับหนูไปเลี้ยงเหอะ
เป็น mission ที่เราจะ complete แล้วสำหรับการเป็นปีสี่ของเด็กม่ช
ใช
เพราะว่า
ก็คือเราจะเรียนจบอย่างโดยสมบูรณ์
ใช่
เออ
คือความความซึ้งของการได้ลงดอยในปีนี้ก็คือแบบระหว่างทางก็จะได้เห็นน้องๆปีหนึ่งที่กำลังสดใสเป็นเฟรชชี่กำลังแบบ
ได้ทักทายเออทักทายกัน
กำลังจะเบิกบานกำลังจะใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยอีก สามสี่ ปีข้างหน้า เราก็จะได้ทักทายน้องแบบ hi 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 ฮูฮูอย่างเงี้ย
เออแล้วพี่ๆก็กลับมาทักทายน้อง
ใช่แล้วก็เออก็ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมของชาวมอชอที่ที่ดีที่สืบทอดกันมาที่ที่ทำให้เราแบบมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นพา
อืม แข็งแรงเหรอ
นิดนึง
สิบสี่โลเอง
ซี่โครงในกูหักละ
เออโอ้ใช่ระยะทางทั้งหมดทั้งหมด
เราเดินตั้งแต่เจ็ดโมงห้าสิบ
สิบสี่กิโลเมตร ใช่จนตอนนี้
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงเจ็ด
เห็นไหมซึ่งซึ่งเป็นตรงตรงกับพี่ที่พูดไว้
อุ๊ย เราคาดไว้เหรอว่าจะลงมาสิบ
กูคาดคาดไว้ว่าจะเป็นสิบเอ็ดโมงข้างหน้าก็จะเป็นครูบาศรีวิชัยตรงนั้นแหละ
สามชั่วโมง
แล้วก็จะมีป้ายสวนสัตว์เชียงใหม่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะผ่านหน้า
จากบนดอยสุเทพสู่
มาถึงสวนสัตว์เชียงใหม่แต่ยังไม่ถึงหน้าป่วย
โอ๊ยโอ๊ย
ยังไม่ไม่ใช่ว่ะควาย
คือตอนนี้จะบอกว่าขาแบบไม่ไม่ไหววัยรุ่นอ่ะทุกคนทำตัว
ค่ะ
ต้วมเตี้ยมอ่ะ